มาดูครับเด็กๆเล่นหยังกันย้ำแรงๆพี่น้องมาเบิ่ง ระวังรถเด้อ
เราบอกเขาจะสืบดอก เราเธอมันดีโทรคืนก่อนจะได้
ถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ลง YouTube เอาเบิ่งเล่นเลยเล่นเลย เอามาดูเด็กๆมาเบิ่งเด็กๆหน่อยเล่นครับย้ำแรงพี่น้อง
เฮ้ย
ได้เลยดื้อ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 ลง
อุ้ย
YouTube ได้
มา
คนอื่น
โยนมาโยนมา
<laughs> เบิ่งเด็กหน่อยเล่นย้ำแรงๆหนาร้านค้าพี่น้อง <laughs> ซื้อหยังซื้อหยังซื้อหยัง
เอ็งหน่อยแล้วกัน
ซื้อหยัง อย่าลืมไปเบิ่งเด้ออย่าลืมไปเบิ่งเด้อ
มองเตะเด้อ
อันนี้ร้าน ร้านร้านค้าไม่ใหญ่สิจะได้อะ เออไม่ใหญ่นางครับยายนางยายนางนั่นน่ะร้านค้าประจำ ตั้งแต่สมัยเด็กหน่อยก็มาซื้อแต่ร้านนี้เด้อพี่น้อง ฝากฝากฝากอันนี้เด้อพี่น้องฝากกดกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องนี้เด้อครับเด้อด้านนี้ ย้ำแรงๆอย่าเข้ากล้องหลายเด็กน้อยเดี๋ยวมันสิผิดกฎเด็กคือเขาไปไปเล่นอยู่ตั้งพุ่น เดี๋ยวมันสิผิดกฎเด็กน้อย น้องปื้มนะครับอันนี้น้องปื้มเด้อนี่ทีมงานน้องปื้มในงานหัวหน้าหัวโจกน้องปื้มพาเด็กๆหน่อยเล่น
แล้วก็น้องสงกรานต์น้อง
นี่น้องสงกรานต์ติ
เออ
อ่าน้องสงกรานต์เบิ่งขี้ดื้อไงลูกผู้ใดน้องสงกรานต์นี่ลูกผู้ใด ว่าเป็นอยากออกกล้องมาแล้วน้องสงกรานต์มาซานนะ <laughs> วันนี้เด้อ จักว่าลูกไผเนี่ยครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพออยู่กับพ่อแม่อยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นเห็นลูกหลานเล่น <laughs> เบิ่งเอา
แองหน่อยละ แองหน่อยละ
สิปิดกดเด็กน้อยวะเนาะเนี่ย สิลงได้บ่เนาะ YouTube นี่ก็ได้
แองหน่อยละกันแองหน่อยละกัน
โอ้หมาดำตัวใหญ่ โอ้หมาตัวนี้คือใหญ่แท้เหรอ หมาดำบักใหญ่ โทรศัพท์นี่มันใส่ได้บ่เนี่ยตู้นี่ โอ้โชว์ไว้โชว์ไว้ถือว่าเป็น เป็นอันนั้นดีอยู่เป็นอันคือเอิ้นว่าให้มัน คงสภาพไว้นะมีตู้โทรศัพท์เก่า
นี่กูยังมาบ้าบู
บ่เล่นน้ำมูติครับบ่เล่นน้ำมู อีหลาบ่เล่นน้ำมู
โอ้ยหนึ่งต่อหนึ่งแองหน่อยละกัน แองหน่อยละกัน แย่ออก
มานี่เฮ็ดแห้งเลย
กระปอก
มาสงกรานต์ดื้อมาสงกรานต์มา สงกรานต์มื้อสิมาถ่ายสงกรานต์นำเด้อสงกรานต์ซ่อมรถเป็นบ่
มา
สงกรานต์นี่เฮ็ดหยังเป็นแน่เฮ็ดหยังเป็น แล้วสงกรานต์
ออกแล้ว
โอ้บักขี้ดื้อครับสงกรานต์ครับ
โอ้ยญาติที่ยังมาเป็นเด็ดโอ้ยมันกูไม่อยากกูไม่อยากพอได้เจอมาอีหลี
น้องสงกรานต์ด้วยว่าซั่น
มา
<laughs>
ก่อนจะนอน
เล่นเพิ่นเล่นบอลลูกยางพี่น้องเล่นบอลลูกยางครับภาษาเด็กน้อยบ้านนอกซุมื้อนี้นะครับบ่มันเล่นบ่คือตะกี้แล้วเด้ สมัยตะกี้บ่แม่นจังซี่เด้
ที่แรกมาถือกันมา พี่ปายมา พี่ปายมานี่พี่ปายพี่ปายไปจับโกเดี๋ยวหนู พี่เอ๊ะอะไรวะ
อันนี้รถไปใด รถย้ายนะ
อยากลง
ไปทางใด ย้ายเอาไปทางใด เอาได้เข้าไลฟ์บ่ล่ะ
เอามาให้โกเลยถ้าไม่ไหว
<laughs> มันดีใจมันดีใจมันเกลียด <laughs> เสียง ถ่ายไปกับแจ็คสิลง YouTube ได้บ่ว่ามันสิผิดกฎเด็กหน่อยเด้อนี่
สองประตูต่อ
เอ้ยน้องปื้มครับน้องปื้ม เอ้ยบักสงกรานต์ เอ้ยบุญนะ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องพามาถ่ายมาเบิงมาเล่นกับเด็กน้อย อยู่หน้าร้าน ของยายนางนะครับอยู่บ้านน้องหลัก หมู่ที่หกตำบลหัวงัว อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์คือเก่าพี่น้อง ครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่ได้มาเป็นกำลังใจในการเฮ็ดช่อง YouTube เพื่อพัฒนาให้ดีขึ้น ให้ที่ได้มาติดตามมาถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ฝากนี่นะครับ บ้านน้องรักเนาะอยู่บ้านน้องรักไม่มาหาม เป็นเด้อผู้ใหญ่ขึ้นรถ
เอ็งหน่อยนะ เชื่อมาไปป่าไปโก สอง
อ่ะ อันนี้เนี่ยไลฟ์แล้วประมาณหาหกนาทีแล้วพี่น้อง ก็ ขอปิดคลิปนี่ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะได้ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องชัยสวัฒนากร Channel ด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ฝากติดตามคลิปถัดไปนะครับ กับช่องชัยสวัฒนากร Channel ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ